มาจ้า ตรงนี้เขาเก๊ ดูอันนี้ โค้งมา
다름이 앉아서 타라 그래. 앉아서.
อันนี้ต้องเดินมานะ มันไม่ใช่ไหลนะ เดินเอา นี่ของเล่นของรัฐบาล ส่วนมุมนี้ก็เด็กน้อยกับฮันซอ ฮันซอชอบชิงช้า ส่วนลูกเราชอบของสิ่งนี้ แล้วก็ส่วนแถวนี้คือตึกรัฐบาล ตึกรัฐบาล ตึกรัฐบาล แล้วก็ตึกรัฐบาล แล้วก็ตึกรัฐบาล ล้อมรอบด้วยตึกรัฐบาล เอกชนมันจะอยู่โซนโน้นนะ เราอยู่เอกชน <laughs> เราเดินมาเล่นของรัฐบาล
왜?
วันนี้วันเลือกตั้งของเกาหลีนะคะ เลือกตั้ง มันไม่ใช่เลือกตั้งนายกนะ มันเลือกตั้ง สส อะไรสักอย่างแหละ มันจะมีสองกลุ่มนะคะ เสื้อแดงแล้วก็เสื้อน้ำเงินนะคะ เกาหลีจะมี เสื้อน้ำเงินก็คือฝ่ายดี เสื้อแดงคือเขาจะไม่ฟังเหตุผลประชาชน เขาจะทำตามที่เขาต้องการ ส่วนเสื้อน้ำเงินเขาจะแบบเอกชนเรียกร้องอะไรมา เขาจะพยายามทำตาม ทำให้เอกชนอะไรประมาณนั้นแหละ ส่วนของตึกรัฐบาลนะคะ เขาก็จะให้อยู่มีระยะอยู่ประมาณสัก 10 ปีนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวข้างในอ่ะ มันจะเป็นปลวกเป็น ทุบถอนรื้อข้างใน รัฐบาลมันจะมีตั้งงบไว้อยู่ คนนี้มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ ใช้อยู่ตึกของเขาไม่ได้นะคะ